เปิดสเปค zeekr เจ็ด เอ็กซ์ SUV ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจากทาง zeekr ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น จากค่าย zeekr นะครับ ซึ่ง zeekr ตอนนี้ในประเทศไทยก็มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกไปแล้ว นั่นก็คือ zeekr X ซึ่งก็คาดว่าในอนาคตนะครับ อาจจะมีการเปิดตัว zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า ที่เป็นรถยนต์ เอ็ม พี วี ไฟฟ้า ในระยะเวลาอันใกล้ แต่ล่าสุดนะครับก็มีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จาก zeekr ที่ทาง เอ็ม ไอ ไอ ที ของจีน ได้ออกมาเผยสเปคคร่าวๆกันแล้ว นั่นก็คือ zeekr เจ็ด เอ็กซ์ หรือ zeekr เซเว่น เอ็กซ์ SUV ไฟฟ้าที่เป็นการต่อยอด ดี เอ็น เอ ของ zeekr ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่งทาง zeekr นะครับตั้งใจสร้างรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้สัมผัสประสบการณ์ที่หรูหราเหนือระดับ โดยใช้ภาษาในการออกแบบที่เรียกว่า Hidden Energy รวมถึงงานออกแบบดีไซน์ภายนอก ก็เป็นไปตามอัตลักษณ์ของ zeekr รุ่นใหม่อย่าง zeekr ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าดีไซน์ของ zeekr รุ่นแรกๆนะครับจะคล้ายกับแบรนด์ Lynk and Co ซึ่งเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ย่อยของ Geely เช่นกัน และทาง zeekr นะครับก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบดีไซน์ตั้งแต่ zeekr ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตามด้วย zeekr เจ็ด เอ็กซ์ รุ่นนี้นี่เอง ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้าที่พาดยาวตลอดทั้งส่วนหน้ารถ ที่เรียกว่าชุดไฟ แอล อี ดี zeekr Stargate ฝากระโปรงหน้าแบบ clamshell ออกแบบลิ้นกันชนหน้าสเกิร์ตข้างและ diffuser ท้ายเป็นสีดำและสีบรอนซ์เงิน กับรูปแบบตัวถังที่เรียบหรูและคำนึงถึง Aerodynamic ที่มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศเพียง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ซี ดี ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีชุดไฟ แอล อี ดี พาดยาว พร้อมคั่นด้วยโลโก้ zeekr จับคู่กับล้ออลลอยขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบ นิ้ว โดยขนาดมิติตัวถังของ zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร และรถรุ่นนี้นะครับ ยังติดตั้ง LiDAR Sensor ไว้ที่ส่วนหน้าของหลังคารถเช่นเดียวกัน ในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ก็ยังไม่มีการเผยแพร่ข้อมูลอย่างเป็นทางการ มีเพียงภาพ spy shot เท่านั้น ซึ่งก็เห็นว่ามีความใกล้เคียงกับ zeekr ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นจอควบคุมจอกลาง พวงมาลัยไฟฟ้า สาม ก้านท้ายตัด สำหรับขุมพลังและสมรรถนะของ zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ จะมากับมอเตอร์ทั้ง สามร้อยสิบ กิโลวัตต์ และ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ให้เลือก หรือถ้าเทียบเป็นแรงม้านะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า แรงม้า และมอเตอร์คู่ หกร้อยสามสิบหก แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ สอง ขนาดให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งได้ หกร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ไปจนถึงแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาววิ่งได้ เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ โดยแบตเตอรี่ของ zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ เป็น golden battery เหมือนกับแบตเตอรี่ที่ติดตั้งใน zeekr ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่ง golden battery นะครับก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีการทดสอบแล้วว่าทนต่อสภาวะต่างๆ ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีการพัฒนาการชาร์จเร็วนะครับ โดยสามารถวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตร จากการชาร์จเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น สำหรับราคาของ zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ ในตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยราคา แต่มีการคาดการณ์อยู่ที่ราวๆ สองแสนสี่หมื่น หยวน ถึง สามแสนห้าหมื่น หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งหลายๆสื่อนะครับ ก็มีการเปรียบเทียบตำแหน่งของ zeekr เจ็ด เอ็กซ์ รุ่นนี้ เป็นตำแหน่งเดียวกับ Xiaomi เอ็ม เอ็กซ์ สิบเอ็ด SUV ที่มีข่าวว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้เช่นกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. Where I come from, NEOTECH_THAILAND.